บริษัทหรือว่าบุคคลที่เครดิตดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถกู้ได้เต็ม
ค่ะ
กู้ได้เต็มเลยไม่ต้องใช้เงินออกรถเนาะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ
ใช่ 13,000 บาทเท่านั้น
13,000 โดยประมาณนะคะ ลูกค้าโดยประมาณนะ บอกเลยดอกเบี้ยไปเลย 2.79 2.79 นะคะ
ค่ะ
ลูกค้า
ป้ายแดงยังอาย
คันนี้ปี
ถูกต้อง
2015ค่ะลูกค้าใหม่กว่าอีก
อัน
3 ปี
เชนเรียบร้อยแล้วเพราะมันเป็นปี
ถูกต้องจ้ะ
2015 เชนยังไงมาดูกัน
ดูนะ
ด้านหน้าเนี่ยกระจังจะแคบลงตัวนี้จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะ มันจะแตกต่างกัน เพราะตัวนี้มันทำให้แนวสปอร์ตขึ้นไม่
แล้วกระจังหน้าของเขาตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นกระจังหน้า
ค่ะ
2 ชั้น
จ้ะ
ลูกค้าขาการที่กระจังหน้าด้านล่างนะคะ
อ่า
มันทำขึ้นใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้ มันทำให้ดูสปอร์ตดูสวย
อืม
และที่สำคัญคือเป็นการใช้พลังงานลมที่สามารถเข้าไปแปรผันกับในเรื่องของเครื่องยนต์เพื่อให้เขาไม่กินน้ำมัน
ค่ะ แปรผันใช่ ค่ะ
ตัวนี้ไม่ใช่สีขาวธรรมดานะ เป็นตัวขาวมุกนะคะ
ค่ะ
เนาะใครที่สนใจนะคะ ลูกค้าขาคันนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงๆ ปี 2015 ตัวไฮบริดนะคะ ราคาพิเศษไปเลยในไลฟ์สด 749,000 บาทเท่านั้น
อือหือ
749,000 บาทลูกค้าขาเหมือนเดิม เครดิตดี บริษัทหรือว่าบุคคลที่เครดิตดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถกู้ได้เต็ม
ค่ะ
กู้ได้เต็มเลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถเนาะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ
ใช่
13,000 โดยประมาณนะคะ
13,000 บาทเท่านั้น
ลูกค้าโดยประมาณนะ บอกเลยดอกเบี้ยไปเลย 2.79 2.79 นะคะ
ค่ะ
ลูกค้า
ป้ายแดงยังอาย
อ่ะสำหรับดูนี่ ยางเขาแล้วก็ล้อเขานะคะ เหมือนเดิมค่ะตัวนี้ 215 55R17 นะคะ ลูกค้าตัวนี้ปี 2017 ลูกค้าขาบอกเลยว่า คือมันเป็นแม็กของโรงงานอะเป็นแม็กลมดำนะคะ ลูกค้าไม่ใช่แม็กเหมือนรถเล็กทั่วไปนะ โลโก้ของเขายังอยู่เหมือนเดิม นี่ค่ะบ่งบอกว่าเขาเป็นตัวไฮบริดนะลูกค้า
ค่ะ กระจกมองข้างเหมือนกันกันศาสตร์อันนี้ออกจากป้ายแดงนะคะ
นี่ เหมือนเดิม ใช่กันศาสตร์นี่ดูนะ
ขอบยาง เหมือนที่เคยบอกไปถ้าเป็นพวกคัมรี่รถประมาณล้านอัพเกือบ2 ล้านทุกคันจะเป็นโครเมียมหมด
ใช่เขาจะต้องมีโครเมียมเพื่อความเพิ่มความสวยงามหรูหรา
ใช่ สวยจริงทน
นะคะ แล้วก็มือจับของเขาก็จะเป็นโครเมียมในตัวของด้านในก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ค่ะ อ่าฮะสีขาวมุกสวยงามมากสำหรับคันนี้นะคะ
เซ็นเซอร์หน้าก็มีเซ็นเซอร์หลังก็มา
อ่ะ เห็นไหมคะเซ็นเซอร์หลังก็มีขอบข้างล่างดูสิ
นะ
เป็นโครเมียมอีกแล้วนะคะเห็นไหมทุกอย่างจะเข้าด้วยโครเมียมหมดเวลาเบรกก็จะมีตัวนี้มาขึ้นมาเหมือนกันไฟ
เขาเอาโครเมียมมาอีก ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะพี่เหมียว
ค่ะ
ให้ดูนะคะ ห้องสัมภาระเขาเนาะกว้างขวางสะอาดต้องบอกว่าคนเก่าใช้งานอย่างดีจริงๆนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจอดในร่มแน่นอน คันนี้ไม่ต้องห่วง ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงที่ถอดล้อ ครบทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าครบจริงๆ
ด้านหน้าก็จะเป็นออกสีดำๆนิดนึงนะคะสำหรับอันนี้
อ่ะ
นะคะส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Navigator
ตัวนี้บอกเลยว่าตัวนี้มันเป็นออปชั่นท็อปนะคะเป็น Navigator เนาะตัวนี้
นะคะอ่ะไปยังไงบ้างคอนโซลคุณนายนุ้ย
เป็นยังไงคะนี่
อืม
ให้ดูเลยลายไม้กับคันเมื่อกี้นะคนละลายนะพี่เหมียว
อืม จ้ะ
ลายไม้ของเขาก็คือยังเน้นในคงความเป็นสีดำ
อืม
นะคะแล้วตัวนี้บอกเลยนะว่ามันไม่ใช่สีครีมนะมันออกจะสีเบจ
อ่า
นะพี่มะเหมี่ยวแน่แล้วตัวหน้าคอนโซลเขาลูกค้าขาให้ดูนะหน้าจอเขาเป็นตัว touch screen
จ้ะ
พี่มะเหมี่ยวจิ้มให้หน่อยสิ จิ้มเข้าไปเลยจิ้ม FM ก็ได้
จิ้ม เวลาจิ้มเข้าไปเราจิ้มปิดเลยนะ <laughs> อ่ะ
จิ้มปิดไปเลยนะคะก็จะไม่เห็นนะอันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมคะเป็นตัว touch screen ลูกค้าขา สามารถปรับโหมดได้ที่ตรงพวงมาลัยของพี่มะเหมี่ยวเลยจริงๆคันนี้
บลูทูธก็มีจ้านะคะอันนี้บลูทูธก็มี
ใช่สามารถ telephone บลูทูธอะไรได้เลยนะคะลูกค้าตัวนี้นะ
ใช่ ถูกต้อง อันนี้ก็จะเป็นโหมดตรงหน้าจอแค่นั้นเองมันก็จะเป็นเบสิก นะคะสำหรับคันนี้ยังไงบ้าง
เบาะก็เป็นเบาะอุ่นเหมือนกันค่ะมีสามารถปรับโหมดได้
นี่ เบาะนี่นะคะไม่เบาะไม่มีรอยแตกลายงา scuff plate ก็สวยงามขอบตรงข้างๆรถไม่มีรอยเหยียบขูดขีดใดๆทั้งสิ้นเอาไปเลยค่ะ100เหมือนกันเปอร์เซ็นต์เอาไปเลยนะคะคันนี้อันนี้จะเป็นพลาสติกหุ้มอยู่เลย
ต้อง เนอะ ยังไม่ได้แกะเลยพี่เมียว
นะคะโชว์นิดนึงอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะดูสิคะใหม่จริงๆพอจ้า
ได้สำหรับนุ้ยกับพี่มะเหมี่ยวขอฝากไว้เท่านี้นะคะขอบพระคุณที่ติดตามทุกท่านสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ